ลูกเริ่มสนใจเราแล้วสนุกกับเราได้แล้วเล่นกลับไปกลับมาได้หลายรอบอันนี้คือการเล่นรอบนะคะ เล่นจะเอ๋ ลูกก็จะเอ๋ตามเราจะเอ๋อีกลูกก็จะเอ๋ตามอันนี้คือรอบนะรอบกลับไปกลับมาเราจะเอ๋แล้วลูกเฉย จะเอ๋อีกลูกก็เฉยรอบไม่ได้นะคะแล้วเขาแบบอยู่ไม่สนใจเราเลยเล่นของตัวเองตลอดเนี่ยแสดงว่าเรายังจีบลูกไม่ติดช่องนี้ไม่ติดไปช่องอื่นนะคะ คือเล่นแบบนี้ไม่ติดคำว่าช่อง คำว่าช่องในที่นี้หมายความว่า เล่นรูปแบบนี้ไม่ ไม่ติดแฮะอาจจะต้องเป็นวิ่งไล่จับหรือจักจีอะไรอย่างนี้หรือเปล่าหรือว่าเล่นแบบ เล่นแบบสัมผัสตัว ชอบสัมผัสเบาหรือชอบสัมผัสแรงเราก็มาดูแล้วนะคราวนี้มันรายละเอียดรายละเอียดเยอะแต่ถ้าเราสังเกตดีๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องยากนะคะอ่าสมมุติว่านะคะให้เราเพิ่มอุปสรรคเล็กๆน้อยๆเช่น สนุกกับการจ้าเอ๋และ เริ่มสนุกแล้วนะติดใจแล้วนะหยุดรอรอบรอความสนใจหัวเราะชอบใจจนหันมาสบตาเราคุณแม่ เราก็ เราก็หยุดละ พร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง นะคะพร้อมไหม พร้อมไหมนี่คือถามว่าจะเล่นอีกไหมจะเอาอีกไหมพร้อมนะพร้อมนะเอาอีกอะไรอย่างเงี้ยใส่คำศัพท์ไปนะคะอันนี้ก็คือคำถามปลายเปิดเพื่อกระตุ้นให้เด็กมีการตอบรับเราบ้างหรือหันมาสบตาเรานั่นเองเด็กบางคนยังไม่สบตาเลยพอเราทำแบบนี้เล่นจนสนุกแล้วนะเล่นจนติดใจแล้วพอเราเว้นจังหวะนิดนึงปุ๊บเขาก็จะหันมาสบตาเรานะคะหันมามองเราหันพอหันมาสบตาเรานั่นคือเขาสามารถมองปากมองการออกเสียงมองสีหน้าแววตาท่าทางของเราได้ชัดเจนมากขึ้นนั่นเองนะ แล้วคราวนี้ลูกติดใจเล่นรอบกลับไปกลับมาได้ สองสาม รอบแล้วเราก็ลองแกล้งแกล้งสิ่งใหม่นะคะแกล้งแกล้งพร้อมยังพร้อมยังเนี่ยหลายรอบแล้วแกล้งสิ่งใหม่แกล้งนอนหลับคลอกฟี่คลอกฟี่ดูซิว่า เขาจะทำยังไงโดยไม่ต้องบอกนะ ไม่ต้องบอกว่ามาปลุกเร็วหรือ จะมีเสียงแวดล้อม ผู้ที่อยู่ใกล้ๆพิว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  ไปปลุกสิลูกไปปลุกไปเรียกเร็วลูกเรียกเร็วอะไรอย่างเงี้ยคือที่เราเล่นแบบเนี้ยเพราะเราอยากให้กระบวนการคิด ให้น้องใช้กระบวนการคิดของตัวเองให้สมองประมวลผลฟืดฟืดสมองที่ประมวลผลช้าๆนะคะพอมีแบบนี้สมองก็จะประมวลผลเร็วขึ้นเร็วขึ้นสั่งการเร็วขึ้นแก้ปัญหาได้เร็วขึ้นการเล่นคือการฝึกแก้ปัญหาพอโตมา เราก็จะแก้ปัญหาต่างๆได้ดีมากขึ้นนะคะ อ่ะเขาจะทำยังไงนะคะลูกจะแก้ปัญหายังไงเดินมาปลุกหรือส่งเสียงเรียกนะคะเราก็เพิ่มอุปสรรคเล็กๆน้อยๆให้มีการสื่อสารแบบนี้แต่อย่าลืมว่าการเล่นต้องเป็นการเล่นที่แบบต่อเนื่องสนุกนะคะสนุกอ่ะเพิ่มอุปสรรคนิดนึงอ่ะสนุกต่อนะคะเพิ่มอุปสรรคนิดนึงนะคะหรือว่ากระตุ้นคำนิดนึงลงคำถามปลายเปิดหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบพยายามยัดเยียดที่จะสอนจนเกินไปเนียนหน่อยนะเนียนเนียนเนียนนิดนิดนะคะ